เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
เก้านาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ดูสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกกันค่ะ ตอนนี้ก็ติดเชื้อทะลุไป หนึ่งร้อยจุดเจ็ด ล้านแล้วนะคะ ก็เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นมาอีกกว่า ห้าแสน ราย สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทย ตอนนี้พบการติดเชื้อทั่วโลกแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบแปด รายแล้วค่ะซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าแสนเก้าพันหกสิบ ราย เสียชีวิตไป สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบ ราย เพิ่มขึ้นนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบแปด รายค่ะ แล้วก็รักษาหายไปแล้ว เจ็ดสิบสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย ประเทศที่มีการติดเชื้อมากที่สุดนะคะ สหรัฐอเมริกาค่ะ ตอนนี้ตัวเลขนะคะไปที่ ยี่สิบห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเก้า รายค่ะ เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหก ราย และเมื่อวานนี้เสียชีวิตไป สามพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย ทำให้เสียชีวิตสะสมไป สี่แสนสามหมื่นห้าพันสี่ รายแล้วค่ะ ส่วนอินเดียก็ติดเชื้อ สิบล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบแปด รายนะคะ เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด รายค่ะ เสียชีวิต หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ รายค่ะ บราซิลก็ติดเชื้อไป แปดล้านเก้าแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบ ราย เพิ่มขึ้น หกหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบหก ราย เสียชีวิตไป สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบแปด รายค่ะส่วนรัสเซียก็ติดเชื้อ สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ราย เสียชีวิต เจ็ดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบสอง ราย และสหราชอาณาจักรที่ติดเชื้อ สามล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก รายค่ะ เพิ่มขึ้น สองหมื่นแปดสิบเก้า ราย และก็เสียชีวิต หนึ่งแสนหนึ่งร้อยหกสิบสอง รายเมียนมาตอนนี้อยู่อันดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ ติดเชื้อไป หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบแปด รายแล้วนะคะ แล้วก็เสียชีวิต สามพันแปดสิบสอง ราย ขณะที่ประเทศไทยก็อยู่อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ค่ะ ติดเชื้อไป หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบหก ราย เมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นนะคะ เก้าร้อยห้าสิบเก้า ราย เสียชีวิตคงที่ เจ็ดสิบห้า ราย แล้วก็รักษาหายไปแล้ว หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสอง รายค่ะ ไปดูประเด็นสังคมเรื่องนี้ค่ะ นายกสภาทนายความพร้อมช่วยเหลือเหยื่อนะคะ ที่ถูกเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุค่ะ โดยเชื่อว่าไม่น่าจะมีเจตนาทำผิดเงื่อนไข ดร.ถวัลย์ รุยาภรณ์นายกสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ได้เปิดเผยถึงกรณีที่มีผู้สูงอายุได้รับความเดือดร้อนจากการเรียกคืนเบี้ยยังชีพคนชราที่จ่ายโดยกรมบัญชีกลางในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะโดยกรมบัญชีกลางขอเรียกคืนเบี้ยยังชีพคนชราย้อนหลังรวมดอกเบี้ยด้วยเหตุที่ทับซ้อนจากการได้เงินบำนาญของลูกชายที่เป็นทหารและเสียชีวิตทำให้การได้รับเบี้ยคนชราเนี่ยโดยไม่มีสิทธิ์นะคะโดยบอกว่าเรื่องนี้สภาทนายความให้ความสำคัญค่ะเนื่องจากคาดว่าน่าจะมีผู้ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะแล้วก็ผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพชราภาพไม่ได้มีเจตนากระทำความผิดเพียงแต่ไม่ทราบเงื่อนไขหลักเกณฑ์การรับเงินซึ่งก็ต้องหาทางตรวจสอบและก็หามาตรการในการช่วยเหลือกันต่อไปค่ะดร.ถวัลย์บอกนะคะเรื่องนี้ต้องกลับไปศึกษาข้อกฎหมายก่อนเพราะว่าเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานแต่ทางสภาทนายความก็พร้อมช่วยเหลือมีหน่วยงานสภาทนายความประจำทุกจังหวัดอยู่แล้วที่พร้อมให้คำปรึกษาและก็ให้ความเป็นธรรมอย่างไรที่อย่างไรก็ตามที่ผ่านมายังไม่เคยมีคนมาร้องเรียนกรณีดังกล่าวนะคะเพียงแต่มีผู้สูงอายุมาปรึกษาเรื่องอื่นๆเท่านั้นทางนี้สภาทนายความจะประชุมปรึกษาหารือหาแนวทางเพื่อตั้งคณะทำงานลงไปดูแลช่วยเหลือกันต่อไปค่ะ ตำรวจปสขยายผลลูแปงค่ะนักค้าเคนมผงพบว่ามีหญิงไทยเข้าไปเกี่ยวข้องขบวนการนี้ด้วยและเชื่อว่าน่าจะส่งขายย่านรัชดา พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงความคืบหน้าการจับกุมนายโชวายเชิน ผู้ต้องหาชาวไต้หวันนะคะซึ่งมีฉายาว่าลูแปงถูกจับกุมที่คอนโดหรูย่านอโศกพร้อมกับของกลางเป็นยาเสพติดจำนวนมากบอกว่านอกจากการจับกุมนายโชวายเชินนะคะก็ถือว่าเป็นผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ได้แล้วตำรวจก็ขยายผลไปจับกุมหญิงไทยหนึ่งรายซึ่งก็สารภาพว่าเป็นภรรยาและพักอยู่กับผู้ต้องหาในคอนโดค่ะซึ่งจากข้อมูลพบว่าหญิงรายนี้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดที่พบเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาร่วมกันครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายค่ะนอกจากนี้ตำรวจก็ขยายผลหาเครือข่ายกลุ่มผู้ค้ารายย่อยหรือว่าลูกค้าที่ผู้ต้องหากระจายยาเสพติดไปให้นะคะเบื้องต้นพบข้อมูลว่าส่งยาไปในพื้นที่สถานบันเทิงย่านรัชดาก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบส่วนสารเสพติดเคนมผงที่ตรวจยึดมาได้ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างส่งให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบหาส่วนผสมนะคะว่าประกอบด้วยยาเสพติดชนิดใดบ้างเพื่อจะได้หาความเชื่อมโยงไปยังพื้นที่อื่นๆซึ่งคาดว่าน่าจะทราบผลกันเร็วๆนี้ค่ะ จบการเสนอข่าว เก้านาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN